ต่อเนื่องไปกรณีสมรสเท่าเทียม พี่อยากจะเห็นภาพแล้วก็ปรากฏว่าคุณเบนชลาทิศประกาศแล้วเมื่อวานน้องไบรท์
เดี๋ยวคุณเบนจะไปจดทะเบียนสมรสนะคะ
อ่ะถูกต้องถูกต้องนี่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 
อ่าเดี๋ยวหาข่าวก่อน
พร้อมจดทะเบียนสมรสกับสามีที่ประเทศไทยอีกรอบหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณเบนชลาทิศเมื่อวานนี้ไปแถลงข่าวโครงการโครงการหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าเพิ่งจะครบรอบแต่งงาน ห้า ปีกับสามี คือบินไปแต่งงานกันที่ออสเตรเลียค่ะ
เขามีสมรสเท่าเทียมมาก่อน
บอกเหตุผลที่ตัดสินใจจดทะเบียนแต่งงานกันว่าอยากจะใช้ชีวิตกับคนนี้อยากจะให้เกียรติเขาค่ะ
อืม
การแต่งงานแบบมีทะเบียนสมรสเนี่ยมันเป็นการให้ความเชื่อมั่นกับคู่รักของเรา เรารู้สึกว่าชีวิตคู่ของเราสมบูรณ์แล้วก็รู้สึกสบายใจที่อย่างน้อย แฟนเราเขาก็จะมั่นใจว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่จริงจัง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าตัวบอกถ้าในประเทศไทยจดได้เมื่อไหร่จดอีกครั้งแน่ๆและจะจัดงานแต่งเชิญแขกมาเยอะๆ คราวที่แล้วไม่ได้เชิญใครเลย
จดซี่จดอยู่แล้ว ไม่อาจจะจริงๆก่อนหน้านี้ผมผมผมเพิ่งจะครบรอบแต่งงานกับสามีที่ที่ไปแต่งกันที่ออสเตรเลียเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วก็เนี่ยพอวันที่ สิบแปด ก็ได้รับข่าวดีก็เนี่ยเราก็มองกันอยู่ว่าเราจะเราจะก้าวต่อไปกับชีวิตคู่ยังไงนะครับ แล้วก็ผมผมรู้สึกดีใจแทนแทนแทนพี่พี่น้องๆ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ทุกๆคน การแต่งงานการมีทะเบียนสมรสการการมีอะไรแบบนี้ถือถือว่าเป็นถือว่าเป็นการให้ให้ความเชื่อมั่นกับกับกับคู่รักของเรานะครับ แล้วก็ทางด้านทางด้านกฎหมายมันอาจจะไม่ได้ใช้ในได้จริงในในบ้านเราณตอนนั้น แต่ว่าณ ณกฎหมายสมรสเท่าเทียมตอนนี้ผมก็หวังว่ามันก็เป็นอีก step หนึ่งที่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 แสดงให้ให้ทุกคนได้ได้ได้ภูมิใจในความเป็นความเป็นตัวเอง แล้วภูมิใจในความเป็นคน เพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมเชื่อมาเสนอก็คือคนเท่ากับคน สิ่งแรกที่เราอยากทำอะฮะก็จะจัดงานแล้วก็เชิญแขกเยอะๆเอาทุนคืน ไม่จะเอาทุนคืน ไม่แซวเล่นแซวเล่นถือว่าถือว่าเป็นการเป็นการถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้าเกิดจดได้ก็อยากจะจดกับเขา แล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็น celebrate ถือว่าโชคดีได้ได้ celebrate หลายครั้ง
รับรู้ถึงความรู้สึกจริงๆมันสะท้อนนะ มันจะได้เห็นถึงความรักที่มีต่อกัน ใครบอกว่าไม่สำคัญใช่ไหม มันมีแง่มุมอยู่อ่ะ นี่คือประเด็นสมรสเท่าเทียม ท่านผู้ชม คิดว่าเป็นผลงานของใคร เออพอถกกันแล้วเกินเคลมกันใหญ่เลย อ่ะ เราไม่วินิจฉัยเอาเป็นว่าท่านผู้ชมนี่แหละที่จะเป็นผู้วินิจฉัยใช่ไหม